ก๊อตอดีตคนรู้ใจแพทณปภาโผล่กลางไอจีหลังโพสต์รูปโค้งสุดท้ายก่อนเริ่มงาน หลังจากที่ทางด้านแพทณปภาตันตระกูลได้เลิกกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องก๊อต จากนั้นเจ้าตัวก็ได้มีข่าวกับนักร้องหนุ่มอย่างปออันนบ ก่อนที่จู่ๆจะเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับแฟนตำรวจหนุ่มรุ่นน้อง นายณภัทร ที่ทำเอางงกันทั้งโซเชียลและขณะนี้ก็ต้องบอกเลยว่านายณภัทรตำรวจหนุ่มนั้นคลั่งรักแฟนสาวแพทณปภาหนักมากเรียกได้ว่าเห็นแพทณปภาที่ไหนก็ต้องเห็นนายณภัทรที่เดียวกันอย่างแน่นอน ล่าสุดทางด้านแพทณปภาได้ออกมาโพสต์รูปภาพพาลูกชายน้องเรซซิ่งไปเที่ยวพักผ่อนในวันปีใหม่ โดยได้ออกมาโพสต์รูปภาพอวดหุ่นแซ่บในชุดว่ายน้ำพร้อมกับได้ระบุข้อความว่าโค้งสุดท้าย ก่อนเริ่มงานแบบไม่มีวันหยุดแฮชแท็กลุยซึ่งงานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตตาดีแอบเห็นว่าทางด้านก๊อตอดีตคนรู้ใจแพทณปภา นั้นก็ได้เข้ามากดไลค์ที่รูปดังกล่าวด้วย ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าทางด้านนายณภัทรจะว่ายังไง